เอาเลยครับกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel ครับวันนี้ก็มาถึงคิวของ druid แล้วนะครับสำหรับยานอวกาศนะครับใน patch ของ The Glyph Dark Beyond นะฮะ เราจะไปดู ตัวยานชิ้นส่วนยานอวกาศกันก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือชิ้นส่วนยานอวกาศของเขาครับถ้าไล่2นะฮะตัวนี้มีหลบหลีกนะครับเวทมนต์ใบถัดไปที่คุณเล่นในแต่ละ turn ค่าร่ายลดลง1นะครับทำให้เราสามารถที่จะ ร่ายเวทมนต์ได้นะฮะ ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะฮะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับ ตัวนี้จะทำให้เราร่ายเวทมนตรานะครับ ซ้ำนะฮะแบบเลือกสุ่มเลือกเป้าหมายด้วยนะ ถ้าเกิดเราหลังจากที่เราไล่แล้วก็จะไล่ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับแบบสุ่มนะครับ ซึ่ง2ชิ้นอาจจะไม่พอนะผมก็เลยทำการเพิ่มนะครับ นี่เอาของตัวเป็นกลางมาใส่ไปด้วยนะครับ นี่ มีอีก2อันนะนี่ชิ้นนี้แล้วก็ ชิ้นนี้นะครับนี่ แต่ผมมีแค่ตัวเดียวสิตัวเนี้ย ไม่เป็นไรนะมีการเพิ่ม นี่ด้วยตัวปล่อยยานอวกาศนะเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ มีมินเนี่ยนค่าไล่8 1ตัวนะครับนี่ตัวนี้มีหลบหลีกยั่วยุนะครับสุดยอดเลยครับ ตัวนี้ถือว่าเจ๋งนะครับถือว่าเก่งถือว่าดี เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นมาก่อนครับจะเป็นการ เล่นครั้งแรก <laughs> อันนี้จัดมาแบบมาตรฐานนะแล้วการ์ดก็มีไม่ครบเลยขาด legend อยู่ 2-3 ใบนะครับ แต่ druid เป็นคลาสที่ใช้การ์ด legend เยอะมากนะครับเนี่ยมันแบบทำให้มันตัวมันเก่งนะ แต่ถ้าเกิดคุณมีน้อยเนี่ยอาจจะดู deck มันอาจจะอ่อนๆหน่อยนะครับ มัน ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับ deck ของเขา อาจจะคลาสเนี่ยมันจะเน้นไปทางโจมตีแล้วก็ป้องกันนะแบบเพิ่มเกราะนะเพิ่มพลังโจมตีให้ฮีโร่อะไรอย่างนี้ มี minion ที่เป็นยั่วยุเยอะนะ มี การ์ดเวทมนต์ที่สามารถสร้างความเสียหายหรือว่าจั่วการ์ดด้วยนะครับ ดีนะครับ
ใจเย็นข้าแค่มาเที่ยว
โอเค เดี๋ยวเรา เก็บไอ้2ตัวนี้ไปก่อน เอาเวทมนต์ไว้1ใบพอ ขอ minion นะ ตัวน้อยๆนะขึ้นมือหน่อย โอ้โห ค่าไร3เลยทีเดียวเชียว
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
อันนี้เป็นมนตาสุ่มเรียกมินเนี่ยนค่าไร2กับฟื้นฟูคริสตัลมานาอีก นิดหน่อย เราต้องทำการ รัดซะหน่อยแล้ว ถ้าเขาจะเคลียร์เขาก็ยังเคลียร์ไม่ได้นะ มันยังไม่ตายแน่ๆตัวเนี้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ โดนอีกแล้ว โอ้ โอเคเรา นี่เลย ป้าบก็ให้ เดี๋ยว turn ต่อไปเราจะเล่นใบนี้ครับจะได้เพิ่ม minion ลงในสนามนะ
ความหวัง
เฮ้ย
แต่เราจะสู้
พระเจ้าช่วยกล้วยหักมุกเรียบร้อยโดนเททิ้งไปแล้ว เฮ้ยค่าลายศูนย์อยู่แล้วโธ่ โอเคจั่วการ์ด2ใบก่อ10แต้มอย่างนี้ได้ครับดีดีของดี โอ้โห โอ้โห ใช้ก่อนเลยนะ อ้าวกระตุก เฮ้ย เครื่องเป็นไรเนี่ยอ๋อโอเคกลับมาแล้ว ชิบหาย สร้างความเสียหาย2แต้มให้มีเนี่ยศัตรู2ตัวหรือ จำศีล2ตัว ไหนดูสิ2ตัวเลือกได้ไหมเนี่ย โอ้โห ยอมแพ้เลย <laughs> ยอมแพ้เลยเลือกไม่ได้ด้วย จบไวเลยเป็นไง ไม่ค่อยถูกกับ druid ซะด้วยนะเราเล่นแต่ Paladin <laughs> แต่เรายังอยากทำคลิปลงนะมันมี ยานอวกาศแล้วเราอยากจะเห็นรูปลักษณ์ของยานอวกาศนั่นเองแต่เราอยากจะใช้ความ เป็น druid นะมัน เป็นการทำ combo ที่ ค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดทำได้แม่งเจ๋งนะครับ druid โอ้โห
พบกับมัลฟิเรียน
ไม่ใช่ว่าเจอคลาสโดยเดียวกันแล้วจะรู้สึกดีใจรู้สึกเครียดนะ
ข้าแค่มาเที่ยว
มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเจอ deck บังคับจั่วนะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้สูงเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเล่นแบบมาตรฐานดีกว่า มาตรฐานอาจจะไม่เจอนะอาจจะ รับประกันไม่ได้อีกอะแค่อาจจะไม่เจอ โอ้โหเด็กมังกรว่ะ นี่เป็น ไม่มีมนตราอยู่บนมือเลยฮะ มี สองทางเลือกสำหรับ เขาคือเทรดทิ้ง หรือใช้การ์ดไปนั่นแหละ โอ้ยเจ็บ อ่ะลงไปใบ เราไงเทรดไหมแลกมินเนี่ยนไหม โอ้โหไม่แลกซะด้วยนะ เราก็ไม่แลกเหมือนกันนะครับนี่ไม่แลกนะตีหน้ามันไปเลยนะครับเก็บมินเนี่ยนไว้23 23
ล็อกทาโอ้
โอ้โห
ว้าวอีดีแค่เอาไว้ปุ๊บ
เฮ้ยมันมีอะไรนะ โซทางสัตว์ร้ายพื้นป่างอกงาม เอาพื้นป่างอกงามมาเล่นกันแล้วกัน
น่าปลื้มใจ
การ์ดดีๆไปไหนหมดว่าไม่มีการ์ดให้เล่นเลย ไอ้พวกนี้ ได้มานาเพิ่มแต่ก็แล้วไง
รีสอร์ทสำหรับ
4 ชิ้น
และทุกคนเป็นแขกของข้า
ได้รับคริสตัลมานา3อัน เรียกวิญญาณธาตุ ต่อแต่ละอันที่เกินขีดจำกัด8 9 10อ๋อได้
ล็อกทาง
โอ้โหอีกแล้วไปเลยไม่ต้องเล่น
ข้าถอนตัวแล้วกัน
เออไปเลยไม่ต้องเล่น เอาเป็นว่าช่างมันนะครับ เราจะจัด deck ให้ดูก็แล้วกันนะทุกคนน่าจะเห็น deck แบบมาตรฐานนะ ว่ามันต้องการการ์ดขนาดไหนเอาเป็นว่าไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้เห็นภาพ เดี๋ยวมีวิธีทำให้เห็นภาพก็ก่อนอื่นก็ deck ที่เราเล่นนะครับก็นี่ลบทิ้งแม่งเลยสัตว์ กระจอกไอ้เหี้ย เรามาดูใหม่สิสำหรับ druid deck ที่เขาจัดไว้ให้ก็คือตัวนี้ครับสำหรับ The Grave Dark Beyond นะนี่ มันจะมีเนี่ย minion ดูสินะมินไอพวกนี้ผมว่าใส่ deck ไว้นะแต่แม่งไม่ขึ้นมือเลย มีการ์ดจั่วนะมีจั่วไหมนี่คือ regen นะ1ใบแล้ว เห็นไหม ถ้าคุณกำลังสร้างยานอวกาศรับเวทมนตราที่ต่างกัน3ใบนะครับค่าได้ลดลง2จำเป็นมากนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ควบคู่กันนะครับสำหรับชิ้นส่วนยานอวกาศนะครับซึ่งถ้าไม่มีนะถ้าไม่มี มันก็เล่นไม่ได้มันก็จะ deck มันจะดูขาดขาดกันเกินนะ พวกนี้ก็จำเป็น ไม่มีมันตรานะ ไอ้พวกนี้ก็จำเป็นนะแต่ค่าไล่สูงมากนะครับ ดูค่าไล่ อันนี้ค่าไล่7นี่ค่าไล่8จำ part ที่แล้วได้ไหมที่ผมเพิ่งจะ ให้ดูว่ามันปรับโดน nerf นะตัวนี้ คือค่าไล่แต่ก่อนเป็นค่าไล่7นะตอนนี้ค่าไล่มันเป็น8นะสูงขึ้นมา1 mana นะ เล่น ยากขึ้นนิดหน่อยนะครับตัวนี้แต่ความสามารถยังเดิมๆ legend ใบที่2ครับ ไกอา เอ้ยไม่ใช่ดิ เอโอนาผู้ประสานชีวิตนะตัวนี้ อยาก craft ก็ 1,600 dust ครับสามารถที่จะ craft ได้จาก patch ของไททันนะตัวนี้ก็ของไททันอีกเหมือนกันยอกซารอนนะครับ ผู้พ้นจองจำแต่ตัวนี้ก็ 1,600 dust เหมือนกันครับถ้าอยากจะ craft ได้นะฮะครับ ไป craft ได้ที่ patch ของไททันครับก็จะได้เล่นนะฮะ ซึ่งไอ้ deck นี้ก็ล่อ legend ไป3ใบแล้วนะครับ <laughs> deck ที่เหมือนจะไม่มีอะไรนะแม่งล่อ legend ไป3ใบแล้ว ในขณะเดียวกันที่ ไอ้ deck ที่ผมจัดไปก่อนหน้านี้ก็คือมีตัวนี้ครับเป็นยานอวกาศของ เดไนท์ ไอ้ตัวนี้ legend แทบจะไม่มีเลยนะ แทบจะไม่มีเลยมีแค่2ใบคือตัวนี้ฟรี ตัวนี้ไพมัสผมยัดเข้ามาเฉยจริงๆไม่ต้องใส่มาก็ได้แต่ว่าความสามารถเขาค่อนข้างดีนะครับสำหรับไททัน ก็ยัดมันเข้ามาใน deck ไว้เฉย ที่เหลือจะเป็นการทำศพนะนี่ทำศพ เพิ่มศพเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เราจะใช้ combo กับอาวุธนะทำให้เรา มีการโจมตีที่ต่อเนื่องนะครับนี่แล้วก็ พวกการ์ดสนามนี่การ์ดไว้อันนี้เป็นการ์ดไว้มนต์สร้างความเสียหายนะสูบชีวิตด้วยไว้ฮิว ไว้จั่วนี่ก็ไว้จั่ว อันนี้ไว้เพิ่ม minion ในบอร์ดนะครับ อันนี้ไว้ buff minion ตัวนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเกิดสร้างยานอวกาศอยู่ได้รับเอฟเฟกต์พิเศษคือพลังโจมตีพลังชีวิตเพิ่มนะครับนี่ นี่ชิ้นส่วนในอวกาศปกตินะ มีของมันแล้วก็มีของเป็นกลางด้วย อย่างนี้ถือว่าได้ง่าย แต่ไอ deck ที่เราจัดวันนี้เล่นยากชิบหายถ้าไม่มี legend อย่างที่ผมได้เสนอไปเมื่อกี้ให้ดูนะก็คือ มันต้องใช้ของมันต้องมี มันถ้ามันไม่มีมันอยู่ยากเล่นลำบากเลยไหม ถ้าไม่มีพวก มนตามานะเราลง minion ตัวนี้ไปแล้วไม่ได้มีการที่จะใช้แบบอย่างต่อเนื่องนะคือไม่ได้ใช้เวทมนต์อย่างต่อเนื่องก็เตรียมตัวนะครับจะเป็นเหมือนที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะ Deck มันเก่งนะฮะแต่ว่า ต้องการ regen เยอะเกินไปทำให้ สายฟรีของเราเนี่ยเปิดสุ่มเจอได้ยากครับผมแนะนำเลยครับถ้าเกิดอยากจะเล่นจริงๆนะฮะ ก็ ไปเล่นของคลาสอื่นครับดีแล้ว คลาสอื่น วันนี้เรามาเสนอการเผา <laughs> druid ให้ท่านผู้ชมดู เล่น druid เล่น Paladin ดีกว่านะเล่นแบบง่ายๆนะตัวนี้ จะบอกง่ายก็ไม่ได้ดิ regen ก็เยอะเหมือนกันนะสำหรับ Paladin นะถ้าเกิดใครจะเล่นไลบัมนะเพราะว่าการ regen เขาเยอะนะครับแต่ใน deck ของผมนี่ไม่ได้ยัดเข้ามาเลยครับ regen มีแต่ธรรมดา พวกนี้เป็นระดับเม็ดฟ้านี่เม็ดม่วงเหมือนกัน ฮะมีเม็ดม่วงอยู่นิดหน่อยนะ regen ไม่มีนะครับดูโอ้ยมี regen อยู่แค่2ใบนะครับตัวนี้ได้ฟรี ไอ้นี่ก็ได้ฟรี นะถ้าเกิดว่าคุณทันกิจกรรมนะครับคุณก็จะได้มาเล่นนะครับของฟรีนะครับของฟรีนี่ก็ฟรีนะ เห็นไหม deck ที่ผมจัดมาเนี่ยแทบไม่ต้อง craft การ์ดมาเลยนะครับของฟรีล้วนๆนะแล้วก็เล่นได้ด้วยนะสำหรับไลบัมนะครับนี่ ตัวนี้ก็ทันนะของ Outland นะถ้าเกิดทันก็จะได้เล่น จะได้มาเล่น สรุปครับสำหรับ deck druid ยานอวกาศนะครับคืออยากจะให้เล่นได้ดีก็คือต้องมี regen ก่อนนะครับสัก3ใบ มียอร์กซาลอนนะครับมี เฮ้ยกูลืมแล้ว มียอร์กมีไททันของ druid นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นของแพทเดอะเกรฟดาร์กบิยอนในตัวนั้นแหละ ตัวที่ผมเปิดให้ดูแหละ แม่งเอ้ย คือต้องมีของเยอะมากนะถึงจะเล่นมันได้นะครับไม่งั้นมัน deck มันจะดูกระจอกนะเพราะถ้าเกิดไม่มี ผู้ประสานชีวิตไอตัวไททันผู้ประสานชีวิตจะเอา HP ที่เสียไปช่วงต้นเกมคืนมาไม่ได้นะเรียกพวก minion ยูยูก็ไม่ได้นะเรียก เพิ่ม mana แบบที่ใช้แล้วให้กลับมาเต็มเหมือนเดิมก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะก็เผลออาจจะต้องใช้การ์ด regen ที่เป็นฮีโร่ของ druid ด้วยนะที่ทำให้แบบเพิ่ม mana เรื่อยๆนะโอ้ แบบเต็ม20อะไรเงี้ย mana เพิ่มเป็นเต็ม20เม็ด ครับ druid มันเล่นค่อนข้างยากครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทันการ์ดหลายๆใบของ druid นะฮะได้เล่นจะเป็น main ของเขา craft มาเล่นก็ถือว่าดีนะครับถือว่าเป็น deck ที่เก่งและโกงมากๆเลยนะแต่ว่าไม่ใช่สายนั้นนะครับอันนี้เรามา โชว์กากให้ท่านผู้ชมดู วันนี้จะเป็นคลิปสั้นนะครับต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่พรุ่งนี้มี deck อะไรดีกว่า พรุ่งนี้เอา deck อะไรดีนะ นึกก่อนผมมี Demon Hunter deck มีของ Demon Hunter อยู่ Demon Hunter นี่เล่นเก่งอยู่นะครับไม่ได้ไก่นะ เล่นเก่งอยู่นะอย่าหาว่านี่เรามีชิ้นส่วนยานอวกาศเรามี เรียกระดมพล ลูกเรือได้นะนี่การเรียกลูกเรือได้นะ นี่แต่ว่าเราขาดอยู่ใบหนึ่งก็คือ ไอ้เนี่ยเราขาดใบเนี้ยอยากได้อ่ะหมู อยากได้มากเลยการ์ดดี อันนี้ก็ดี อันนี้เพิ่งได้รับ buff มาเลย ก็จากตอนแรกที่เสียงสุดท้ายจะจั่วลูกเรือใบเดียวก็กลายเป็นจั่ว2ใบนะ ถือว่า buff มาดีนะแต่ว่า เปิด2การ์ดไม่เจอ legend สักทีนะแบบน่าเศร้านะชีวิต ไว้จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับคนดูไม่น่าจะเบื่อแล้วล่ะนะพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ